วันนี้มาโชว์ mould แม่พิมพ์สำหรับมือใหม่ หัวบีบครีมดอกไม้แต่งเค้กกันจ้า ไปติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวหายไปนานนะคะต้องขอโทษด้วยมัวแต่ทำขนมขายอยู่เมืองไทยค่ะนะคะตอนนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ว่างนะคะไม่ได้ไปขายของวันนี้ก็เลยมา อยากมาแนะนำอะไรแบบ พี่แมวยังไม่เคยเห็นคลิปไหนนะเอาออกมาทำก็เลยคิดว่า ไม่รู้ว่าพี่แมวเป็นคนแรกหรือเปล่าแต่ก็เอามานำเสนอนะคะก็คือวันนี้จะนี่ก็คือตรงหน้าพี่แมวเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำหรับมือใหม่หัดทำ ดอกไม้นะคะบนคัพเค้กนะคะ ก็จะมีนี่ ตัวแรกเลยที่จะแนะนำก็คือนี่นะคะ ชุดนี้ กระดาษไขตัดสี่เหลี่ยมแล้วก็ล่มนะคะแล้วก็ไม้สำหรับเสียบล่มนะคะนี่ค่ะนะ เอาละหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งชุดไปแล้วตัวที่สองค่ะ จำได้ไหมคะอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็น ถ้วยนะคะถ้วยรองคัพเค้กนี่รองกระดาษคัพเค้กแบบนี้นะตอนที่เรานำเข้าอบนะคะตัวนี้สามารถใช้ได้ถ้าเกิดใครไม่มีอุปกรณ์เราจะใช้ด้านก้นของถ้วยนะคะ ตัวที่สามนี่ค่ะ อันนี้จะเป็น คัพเค้กนะคะซึ่งเขาออกแบบมานะคะเป็นพลาสติกค่ะท่านผู้ชมคะนี่นะคะเป็นอุ๊ยโทษนะคะ โทษค่ะ อุบิเหตุหน่อยอ่ะ ด้านบนเขาจะมีรูนะคะแล้วก็ผิวตรงนี้เขาจะขรุขระค่ะนะคะเวลาเราทำครีมหรือว่าลองทำดูบนเนี้ย ครีมจะได้ไม่ไหลลื่นนะคะ แล้วก็ด้านก้นก็จะมีรูตรงนี้นะคะเราไม่ต้องใช้ด้านก้นแต่ด้านบนสิคะเราต้องใช้ที่มีรูเนี่ยเราจะปิด กระดาษกาวนะคะอย่าเอาเทปใสปิดนะคะมันจะลื่นใช้กระดาษกาวเอานะนี่กระดาษกาวแบบนี้ตัด ใครมีอันเล็กก็ใช้อันเล็กแต่พี่แมวมีอันใหญ่พี่แมวก็เลยมาตัดแปะขนาดเท่าใหญ่กว่ารูหน่อยนะรูตรงกลางตรงนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมผิวก็จะขรุขระเวลาเราบีบเค้กบีบอะไรเนี่ยจะได้ไม่ลื่นนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะลื่นเพราะว่าผิวไม่ขรุขระนะคะสำหรับถ้วยคัพเค้กแต่เรามีวิธีค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ มาค่ะ นี่คือกระดาษไขที่พี่แมวตัดนะคะอาจจะใหญ่หน่อยนะคะถ้าเกิดใครอยากตัดไม่ใหญ่ก็ใช้1 นิ้วครึ่งอันนี้พี่แมวใช้2 นิ้วคูณ2 นิ้วนะก็ใช้ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะไม่ว่ากันนะ พี่แมวก็ไม่ได้ทำมานานเลยเนาะก็จะเดี๋ยวจะ เริ่มหัดไปพร้อมๆกันเลยกับท่านผู้ชมนะคะ ตัวนี้เราก็ ป้ายครีมไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็แตะกระดาษไขลงไปเพื่อที่เขาจะได้อยู่นิ่งๆนะไม่เคลื่อนนะคะ มาเลยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่บีบตรงกลางก่อน เราก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆบีบขึ้นบีบขึ้นบีบขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เขากลมๆอย่างนี้เป็นแหลมๆนะ เอาง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจะได้เข้าใจอ่ะ นี่ หมุนนะคะ หมุนก้านร่มเห็นมือพี่แมวหมุนไหมมือนี้ จากนั้นก็นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะเสียบสิคะมีรูเสียบอ่ะ เตรียมผ้าไว้ด้วยค่ะผ้าชุบน้ำหมาดๆไปเช็ดหัวนี่ นะคะ มือใหม่ค่ะทำอ่ะไม่ได้ทำมานานแล้วเนาะเก๊ๆกลางๆขอโทษทีนะคะ เราก็หมุนแล้วนะคะรอบหนึ่งเพื่อที่จะเป็นฐานนะ แล้วก็นี่ค่ะ เอาด้านนี้ตั้งขึ้นนะคะ ด้านรูเล็ก อันนี้พี่แมวใช้หัวบีบเบอร์104ค่ะนะคะ หัวเล็กอ่ะหัวธรรมดา ข้างนี้จะรูใหญ่ ข้างบนนี้จะเล็กนะคะ เราบีบเลยนะ หมุนล่มไปด้วยแล้วก็บีบครีมออกมานะคะ ให้เขาเป็น ลักษณะแบบนี้ ดอกเล็กดอกหุบดอกบานแล้วแต่ท่านผู้ชม ปาดครีมขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ตั้งขึ้นมาเลย 1 2เห็นไหมคะ กล้องอาจจะอยู่ข้างหน้าอาจจะไม่เห็นอ่ะทำอย่างนี้แล้วกันนะคะ นี่พี่แมวจะปาดแบบนี้เห็นไหมคะ อ่ะจากนั้นเราก็จะปิดช่องว่าง แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดใครชอบกลีบเยอะๆนะคะ ก็ใส่ถี่ๆไปเลย อ้าวยกขึ้น นี่ เพราะว่ากุหลาบเนี่ยจะบีบได้หลายลักษณะนะคะ แต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกัน แบบนี้แล้วก็ดูดอกเล็กนะ ถ้าเกิดเราจะให้เพิ่มขึ้นเราก็เพิ่มนะคะ เดี๋ยวพี่แมวขอปัดหัวครีมก่อนนะ ถ้ากระดาษเลื่อนใหญ่ไปเราเลื่อนได้นะ เพราะเขามีครีมอยู่ข้างล่างแบบนี้ นี่นะคะ เช็ด อ่ะ มาดูพี่แมวจะทำให้บาน นะ อ้าวค่อยๆเอาเขาออกมา เห็นไหมเอ่ยพี่แมวเอียงข้างนะคะ นี่ เห็นไหมคะเขาก็จะซ้อนกันออกมาแบบนี้ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ถ้าเกิดชอบใหญ่กว่านี้ก็ทำเพิ่ม เดี๋ยวพี่แมวจะทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ พี่แมวจะเรียงเก็บเรียงเก็บเพื่อที่เขาจะได้ซ้อนออกมาสวยนะ จะได้ไม่นี่สลับกันเลยค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะเราบีบตรงกลางตรงนี้ กลางกลีบดอก เดี๋ยวจะตั้งให้ดูใกล้ๆดีกว่า ปรับมุมกล้องก่อนนะคะ ลืมเช็ดนะคะ หัวบีบมือใหม่ อ่ะมาดูต่อกันค่ะ ปรับมุมนี้แล้วไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ระหว่างกลางบีบเลยค่ะ ยาวเลย นี่ 1 2 3เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นแบบซ้อนกันหลายๆอัน ถ้าบานพยายามงัดนะคะ งัดขึ้น เดี๋ยวงัดตรงนี้ แบบนี้ ซ้อนกันหลายๆกลีบให้ดูสวยๆนะคะ นี่เขาก็จะบาน เห็นไหมคะ จะบานออกแล้ว นี่ เอาละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีช่องว่างอยู่เราดันไปหน่อยๆนะ ดันไปแล้วเสริมกลีบไปค่ะ กุหลาบบานเห็นไหมคะ สวยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับใช้ร่มนะ เดี๋ยวฟาดหัว อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ อย่าล่วงนะคะ นี่ เราก็ดึง ออกมาจากร่มได้แล้วก็มาวางไว้ในถาดนะคะ แบบนี้ นี่ อันนี้พี่แมวใช้ บัตเตอร์ครีมเนยสดนะคะ ถ้าใครนำไปแช่ตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่ให้เขาแข็งตัวแล้วเราจะดึงออกจากกระดาษไขง่ายนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาแต่งคัพเค้กได้นะ แต่อันนี้สำหรับพี่แมวโชว์ให้ดูว่ามือใหม่ที่จะใช้อุปกรณ์ในการทำนะคะ สำหรับหัดเนาะ อันที่สองนะคะ จะใช้ตัวนี้ อันนี้หัวบีบเบอร์104เหมือนกัน เดี๋ยวพี่แมวเอาออกก่อนนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิคะ ลืม ไม่ทำนาน อ่ะ ลืมขั้นตอน อธิบายก่อน แล้วก็ใส่ครีมลงไป เพื่อกันลื่นค่ะเพราะว่าก้น เนี้ยลื่นหรือใครจะแปะกระดาษไขลงไปก็ได้แต่ถ้าลองหัดทำก่อน ไม่อยากเปลืองกระดาษไขเวลาเรา ปาดครีมออกหรือเช็ดก้นพิมพ์มันก็จะง่ายนะ เช็ดหัว ถอดตัวนี้ออก อันนี้คือประเภทหัวล็อกนะคะนี่ หัวล็อกจะเป็นอย่างนี้เวลาถอดออกเราก็จะบีบตรงกลางเลยค่ะ นี่เห็นไหมตั้งยอดขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้เพราะว่า เป็นหัวล็อกที่ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายและเปลี่ยนหัวเปลี่ยนแบบได้ง่ายด้วยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ หัวบีบเบอร์104เขาจะเฉียงแบบนี้ นี่ เอาด้านนี้เฉียงยาวมาด้านนี้สั้นเอาด้านนี้ขึ้นซึ่งจะ รูตรงนี้จะเล็กตรงนี้หัวจะใหญ่นะ ปาดครีมหน่อยค่ะ จับขึ้นมาค่ะนะคะ บีบไปเลย อันนี้จะหมุนยากหน่อยเพราะว่าไม่เหมือนล่มนะคะเราต้องค่อยๆ นี่ จากนั้นเราก็ ใช้สองมือนี่แหละค่ะคลองนะคะ เนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดเราหมุนอย่างเงี้ยใช้นิ้วโป้งดันนี่ก็อาจจะผิดพลาดได้ ดูนะคะ เดี๋ยวปาดตรงนี้เข้ามา อีกเป็นกลีบอย่างนี้ เนี่ยจะลำบากตรงเนี้ยนะคะ เพราะว่า เขา หมุนลำบาก อ้าวนี่นะคะ บีบไปเลย สลับไปเลยค่ะ ยาว เดี๋ยวจะหลุดโค่น เพราะว่าเราเอียงไปเอียงมาเขาก็ดุกกระดิกเนาะ ตัวนี้จะหมุนลำบากหน่อยนะคะแต่ก็ใช้ได้ค่ะ นะ โค้งค่ะ โค้งมาเลย โค้งมาเลย ถ้าเป็นบัตเตอร์ครีมไอซิ่งจะบีบง่ายกว่านี้เพราะเขาไม่เหลวเขาจะอยู่ตัวดี นี่นะคะ อยากบานก็ พยายามเอากลีบออก ขยายออกไปนะคะ สำหรับมือใหม่ หัดทำเอาง่ายๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปนับชั้นนับกลีบนะคะเอาให้ได้รูปร่างเป็นดอกกุหลาบก่อนนะคะแล้วจากนั้นถ้าเราจะทำให้สวยเราค่อยมาเริ่มนับกลีบว่าชั้นแรกกี่กลีบชั้นที่2กี่กลีบชั้นที่3เริ่ม กี่กลีบแล้วชั้นที่4เริ่มบานออกดอกจะใหญ่ขึ้นนะคะเอาละค่ะ นี่นะเป็นการสาธิตครั้ง สำหรับใช้อุปกรณ์อันที่2อ้าวขอปาดหัวครีมหน่อย นะ นี่นะเวลาเราจะเปลี่ยนหรือว่าเราจะหัดทำอีกเนี่ยเราก็ปาดครีมออกนะคะแล้วก็ไปใส่ถุงเดิมแล้วก็มาบีบใหม่ได้นะ เดี๋ยวพี่แมววางไว้นี่ก่อนนะคะ ต่อไปตัวนี้ ค่ะ อ่ะต่อไปอันนี้นะคะ คัพเค้กปลอมนะคะ ซึ่งเขาเลียนแบบของจริงมาอ่ะ อันนี้ปิดเรียบร้อยกระดาษกาวนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ตัวนี้ก็ง่ายนะคะถ้าใครไม่อยากหยอดครีมหัวนั้นก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะนะคะ นี่ ใช้อย่างนี้ก่อนนะ ทำให้เขามี ปลายแหลมเหมือนภูเขา ตัวนี้เขาจะจับง่ายอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเล็กกว่าตัวนี้นะคะ บีบเลย บีบหมุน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 นี่นะคะ ถ้าเป็นเค้กจริงอ่ะเราจะไอ้นี่เสียดายเค้กเนาะ ทำเสียก็ต้องมาทาน <laughs> ฉะนั้นใช้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์ปลอมหรือเรียกอะไร เหมือนพวก พิมพ์ซิลิโคนแต่อันนี้ไม่ใช่พิมพ์ซิลิโคนนะคะเป็นพิมพ์พลาสติก อ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ พี่แมวก็จะปาดตรงนี้เลย คุมไปเลยนะคะ นี่1 2ครีมตัวนี้เราสามารถแตะตรงนี้ได้นะปาดตรงนี้ได้ถ้าเกิดมันเลอะก็เช็ดค่ะนะคะ 3แบบนี้ นะ แล้วต่อไปพี่แมวก็จะทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้พี่แมวสับวางนะท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะเริ่มตั้งแต่ จุดกึ่งกลางของกลีบดอก ถ้าจะทำให้เขาขยายใหญ่ ก็เพิ่มค่ะนะคะก็จะหมุนไป เดี๋ยวจะมาดูกัน ครีมเลอะ นี่ เริ่มใหญ่แล้วเห็นไหมคะเริ่มกว้างแล้วค่ะนะ ตรงนี้เราทำถี่ๆก่อน ปาดมาเลยค่ะ นะ เดี๋ยวเช็ดก่อนนะคะเดี๋ยวขอโทษเลื่อนผ้ามาฝั่งนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนี่ เราก็จะปาดตัวในนี้ ยาวเลยค่ะนะคะ ยกเขาขึ้นมา นี่ เราจะเริ่มให้เขาบานออก ต้องคอยเช็ดอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าบัตเตอร์ครีมนมสดเนี่ยเขาจะนิ่มมากจะละลายไว ยิ่งอากาศร้อนๆยิ่งละลายไวเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นบัตเตอร์ครีมไอซิ่งจะง่ายเพราะเขาแข็งตัว นี่นะคะเริ่มบานออกแล้ว อุ้ยนี่พวกไม่ถูก เห็นไหมคะ เป็นกีบสวยนี่ สวยค่ะ อ่ะ บานแค่นี้พอหรือยังคะ อ้าวยังอีกสักกีบหนึ่ง อ้าวนี่นะคะเอาบานแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพี่แมวจะให้ดูว่าพี่แมวจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวจะ บางคนจะบอกว่า ถ้าเอาแช่แข็งอันนี้จะมาแต่งได้ไหม เราไม่ต้องแช่ช่องแช่แข็งนะคะ เอาไปแช่ช่องธรรมดา ให้เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะจับออกมาแต่งก็ได้นะ หรือใครจะทำบุญคัพเค้กแบบนี้เลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นะ เห็นไหมคะ ถ้าข้างๆ เราอยากให้สวยๆ เราก็เติมค่ะนะคะ นี่นะคะ เห็นข้างๆไหมคะ ปาดไปเลยค่ะ นี่ปาดยาวแบบนี้ ปิดไว้ค่ะ นี่นะคะ ปิดไว้ด้านล่าง อุ้ยลูก เฮ้ย อุบัติเหตุอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เขาเบานะคะพี่แมวทำเลยอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ความผิดพลาดเกิดกันได้ ไม่ต้องไปรีเพย์ใหม่ เพราะว่าตัวนี้คัพเค้กเขาเบา เห็นไหมคะ รอยที่พี่แมวนิ้ว เราก็ปิด นี่ ซ่อมได้ค่ะนะ เบาค่ะ ต้องระวังนะ มือใหม่หัดทำปิดไปเลยค่ะ จะได้สวยๆ เห็นไหมคะ ถ้าไม่อยากเห็น เนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะเป็นแบบเนี้ย ไม่สวยเนาะ ปิดเลยค่ะ ปิดยาวเลยค่ะ ปิดหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ปิดแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวจะหกอีกพี่แมวหมุนให้ดูข้างๆ นี่นะคะ เนี่ยถ้าเราปิดก็จะสวยแบบนี้จะเรียบ ไม่เห็นรอยช่องโหว่นะคะ อ้าว เอาละค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับ มือใหม่อยากลองทำดอกไม้นะ บนคัพเค้ก แต่หาอุปกรณ์ที่จะมาลองเนี่ย บางคนน่ะอยากจะลองกับคัพเค้กจริงๆ ก็จะเสียดายเค้กนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลองเสียลองเค้กหลายตัวหลายชิ้นหลายอัน แล้วก็ต้องมากินเองหมด เดี๋ยวกินไม่เดี๋ยวต้องมาทานเองหมดทานไม่ไหว ฉะนั้นลองบน เค้กปลอมไปก่อนนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจพี่แมวด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ เอาอะไรดีอะ เอาหัวบีบตัวอื่นมาบีบให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นหัวบีบเบอร์104ค่ะ นะ เป็นหัวบีบตัว104เบอร์104ค่ะ แล้วตัวนี้เป็นหัวล็อก นะคะ อ่ะท่านผู้ชมคะมีตัวอย่างนะคะให้ดู ตัวนี้พี่แมวทำเอาไว้และก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชมอยากจะนำไปแต่งบนหน้าเค้กนะคะ อันนี้แข็งนะคะเนี่ยแข็งพอออกมาเขาก็จะนิ่มหน่อยฉะนั้นอย่าใช้กรรไกรหนีบออกมาอย่างนี้นะคะให้ใช้มีดนะคะซึ่งมีความกว้างหน่อยเนาะเนี่ย อย่างเงี้ยเอาเขาออกมาค่ะนะคะค่อยๆเอาเขาเข้าไป เนี่ยเขาจะออกง่ายเห็นไหมคะนี่ แล้วก็เอาไปแต่งบนหน้าคัพเค้กหรือหน้าเค้กได้นะคะเดี๋ยวพี่แมววางก่อนนะ เดี๋ยวจะวางให้ดูค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนะคะเนี่ยปาดออกมาแล้ว ถ้าเราไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาให้เขาแข็งตัวหน่อยเซ็ตตัวหน่อยการเคลื่อนย้ายจะง่ายขึ้นค่ะ นะคะ เดี๋ยวคนนี้ อันนี้เป็นบัตเตอร์ครีม เนยสดนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับไอซิ่งเวลาเนี่ยบัตเตอร์ครีมไอซิ่งเวลาเขาแข็งตัวเนี่ยจะจับหยิบออกมาง่ายค่ะนะคะแล้วก็มาแปะมาแต่งง่ายแต่ตัวเนี้ยถ้าโดนความร้อนและเมืองไทยยิ่งร้อนเขาจะละลายไวนะเขาจะไม่ได้ละลายค่ะเขาจะนิ่มไวค่ะ เอาละค่ะพูดมากแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าพูดมากนะคะ <laughs> นานๆเจอกันทีอย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ